Changi Business Park สิงคโปร์ก็เจ๊งเป็นเหมือนกันนะ เราก็รู้จักประเทศสิงคโปร์ในฐานะประเทศชั้นนำด้านศูนย์กลางการเงินการธนาคารการค้าการบริการรวมถึงธุรกิจไฮเทคโนโลยีต่างๆของโลกและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาประเทศสิงคโปร์ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจเป็นอย่างมาก และในการจัดอันดับต่างๆก็มักจะอยู่ใน top สิบ top ห้า หรือแม้กระทั่งอันดับหนึ่งของโลกอย่างที่ล่าสุดมีการจัดอันดับประเทศที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันมากที่สุด ประเทศสิงคโปร์ก็เป็นอันดับหนึ่งจาก หกสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก เราก็มักจะมองว่าประเทศสิงคโปร์ทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จอยู่เสมอ เพราะว่ารัฐบาลกลางของประเทศสิงคโปร์ได้ให้การสนับสนุนและเอื้ออำนวยธุรกิจต่างๆเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการวางผังเมืองการวางแผนในการพัฒนารวมถึงมาตรการสนับสนุนต่างๆทางการเงิน และมาตรการลดภาษีต่างๆที่จะช่วยเหลือให้ธุรกิจต่างๆทั้งในประเทศสิงคโปร์เองและธุรกิจข้ามชาติเข้ามาเติบโตในประเทศสิงคโปร์เพื่อจะเป็นศูนย์กลางทางธุรกิจของโลกได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการพัฒนาพื้นที่ต่างๆเพื่อรองรับเศรษฐกิจการเงินการธนาคารธุรกิจไฮเทคโนโลยีต่างๆรัฐบาลสิงคโปร์สนับสนุนอย่างเต็มที่ครับแล้วด้วยการสนับสนุนของรัฐบาลก็ทำให้ภาคเอกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศมีต้นทุนที่ถูกลงในการประกอบธุรกิจในประเทศสิงคโปร์ขีดความสามารถในการแข่งขันเชิงการตลาดของเขาก็สูงขึ้นเพราะฉะนั้นพื้นที่เหล่านี้จึงมักจะประสบความสำเร็จอยู่เสมอเมืองใหม่ต่างๆของประเทศสิงคโปร์พื้นที่เปิดใหม่ที่เป็นศูนย์กลางทางธุรกิจก็มักจะได้รับความสนใจจากนักลงทุนทั้งภายในและต่างประเทศเป็นอย่างมากเต็มอยู่เสมอนะครับหาพื้นที่ยากมากเพราะว่ามันมาลงในพื้นที่นี้แล้วได้การสนับสนุนค่อนข้างมากและมักจะประสบความสำเร็จในเชิงธุรกิจ แต่ล่าสุดครับก็มีโครงการอันหนึ่งที่เป็นโครงการที่ไม่ประสบความสำเร็จและกำลังมีปัญหาเรื่องของผู้เช่าเป็นอย่างมากนั่นคือโครงการ Changi Business Park ซึ่งถ้าดูจากตำแหน่งที่ตั้งในเชิงหลักการแล้วก็น่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจระดับโลกอยู่นะครับเพราะมีตำแหน่งที่ตั้งอยู่ใกล้กับสนามบินนานาชาติชางฮีซึ่งเป็นสนามบินระดับโลกครับ มีปริมาณเที่ยวบินมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเชื่อมโยงโดยตรงกับสนามบินในเมืองใหญ่ๆทั้งหลายของโลกไม่ว่าจะเป็นลอนดอน ปารีส นิวยอร์ก แอล เอ แล้วก็โตเกียว อีกทั้งยังอยู่ไม่ไกลจากศูนย์กลางทางธุรกิจการเงินการธนาคารระดับโลกเดิมของประเทศสิงคโปร์ ระยะทางเพียงแค่ สิบสี่ กิโลเมตรจากศูนย์กลางของเมืองเท่านั้นเองนะครับ พื้นที่ของโครงการนี้มีทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ ไร่นะครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากรัฐบาลของประเทศสิงคโปร์ ทั้งในการวางผังเมือง ในการวางระบบโครงข่ายคมนาคมขนส่งต่างๆ ที่จะเชื่อมโยงกับพื้นที่สำคัญอื่นๆของประเทศสิงคโปร์ รวมถึงมาตรการสร้างแรงจูงใจต่างๆ ให้ธุรกิจนานาชาติเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานของบริษัท High Technology ทั้งหลายของโลก เช่น บริษัท ไอ บี เอ็ม บริษัท Advanced Micro Device ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสูงทั้งหลายในโลกนะครับ ยังรวมถึงธนาคารการเงินการธนาคารวาณิชธนกิจต่างๆ ที่จะสร้าง Back End Office ในพื้นที่นี้อีก ไม่ว่าจะเป็น เจ พี Morgan Chase แล้วก็ Citigroup คำโฆษณาของโครงการ Changi Business Park คือคำว่า ซี บี ดี of the East ก็คือศูนย์กลางธุรกิจแห่งใหม่ทางด้านตะวันออกของประเทศสิงคโปร์ แต่ว่าโครงการนี้เปิดมาก็มีคนจองค่อนข้างเต็มนะครับ แต่ผ่านไปแป๊บเดียวก็ลดจำนวนลงเป็นอย่างมาก คนที่จองแล้วก็ลดขนาดพื้นที่ในการใช้งานลง ปล่อยให้เช่าต่อซึ่งก็ไม่ค่อยมีคนมาเช่านะครับ หรือว่าลดขนาดพื้นที่ในการทำงานของเขาลง จากการสำรวจล่าสุดครับ ในพื้นที่ สิบ แปลงที่ภาคเอกชนธุรกิจขนาดใหญ่เขาได้ซื้อไปเพื่อทำการพัฒนาโครงการของเขาเอง อาคารสำนักงานของเขาเอง ณ เวลานี้นะครับ มีพื้นที่ว่างถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอาคารสำนักงานทั้งหมด เป็นตัวเลขที่มีที่ว่างเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่า ในช่วงเวลาเพียง สาม ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเอง ปัญหาของความไม่ประสบความสำเร็จของโครงการ Changi Business Park มันมีต้นทางมาจากหลายสาเหตุครับ สาเหตุที่หนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีโครงการพัฒนาศูนย์กลางธุรกิจใหม่ของประเทศสิงคโปร์อยู่หลายแห่ง แล้วหลายๆคนก็มองว่าอีกโครงการหนึ่งชื่อโครงการ Punggol Digital District ซึ่งเป็นเมืองใหม่อีกแห่งหนึ่งทางด้านธุรกิจประเภทใกล้เคียงกับ Changi Business Park เพราะเป็นเรื่องของ Digital Park นะครับที่นั่นก็น่าจะดึงดูดลูกค้ารายเดียวกับ Changi Business Park ก็แปลว่า demand มีไม่พอกับ supply ที่ประเทศสิงคโปร์ได้พยายาม launch ออกมาสู่ตลาดนะครับ นอกเหนือจากที่ประเทศตัวเองเปิดโครงการต่างๆเพื่อมาฆ่ากันเองแล้วนะครับ ก็ยังมีปัญหาที่ตัวตนและลักษณะการดำเนินธุรกิจของธุรกิจเป้าหมาย ก็คือเรื่องของธุรกิจเทคโนโลยีสูงและการเงินการธนาคาร เพราะช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ มีการลดพนักงานในสองสาขาธุรกิจหลักนี้เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาทดแทนบุคคล หรือมาตรการที่ work from home ทำงานที่บ้านจากเรื่องของโควิด สิบเก้า และธุรกิจสองประเภทนี้นะครับ เทคโนโลยีสูง แล้วก็การเงินการธนาคารเนี่ยเป็นประเภทที่สามารถทำงานจากระยะไกลได้ โดยไม่ส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงานมากนัก ตัวอย่างเช่นบริษัท ไอ บี เอ็ม ซึ่งมีอาคาร สอง อาคาร รวมพื้นที่ทั้งหมด สิบสอง ชั้นใน Changi Business Park ณ เวลานี้นะครับ ลดลงเหลือใช้งานเพียงแค่ สอง ชั้นเท่านั้น บริษัท ยู บี เอส Group นะครับ ลดพื้นที่การใช้งานลงประมาณ หนึ่งหมื่น ตารางเมตร หรือว่าเกินครึ่งหนึ่งของพื้นที่ที่เขาเคยใช้อยู่เดิม บริษัท Standard Charter ซึ่งเป็นเจ้าของอาคาร สอง อาคารใน Changi Business Park ก็ปล่อยให้เช่าพื้นที่ สอง ชั้นเต็มๆนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ตารางเมตร ออกสู่ตลาด ซึ่งณเวลานี้ก็ยังไม่มีผู้มาเช่านะครับ สภาพของ Changi Business Park ณ เวลานี้ถ้าขับรถเข้าไปในพื้นที่นี้ ก็จะเห็นว่าอาคารสำนักงานแต่ละอาคารจะติดป้ายให้เช่านะครับ หรือว่า for rent ด้านหน้าของอาคารเต็มไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตึก ไอ บี เอ็ม นะครับ ก็ติดป้ายให้เช่า ตึก Hansa Point ซึ่งเป็นอาคาร เจ็ด ชั้น แล้วก็มีสวนสาธารณะ มีสถานที่ออกกำลังกาย ตอนนี้ก็มีผู้เช่าเพียงแค่ สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ถามว่าปัญหาการไม่มีผู้เช่าของโครงการ Changi Business Park จะเป็น domino effect ไปสู่โครงการอื่นๆอีกไหมนะครับ คำตอบคือไม่ใช่เลยครับ เพราะว่าส่วนที่เป็น ซี บี ดี ของประเทศสิงคโปร์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเงินการธนาคารระดับนานาชาติเนี่ย ปรากฏว่าผู้เช่าเกือบเต็มทั้งหมดครับ แล้วก็ราคาค่าเช่าเป็นระดับ New High นะครับ สูงสุดในรอบ สิบห้า ปีให้หลังนี้ แสดงว่าธุรกิจต่างๆในระดับนานาชาติ ยังเล็งเห็นประเทศสิงคโปร์เป็นศูนย์กลางทางธุรกิจระดับ Regional Headquarter หรือในภูมิภาคแถบนี้ของเขาอยู่นะครับ แต่ว่าการที่เปิดโครงการมากเกินไป โครงการคล้ายๆกันแล้วฆ่ากันเอง รวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านธุรกิจเป้าหมายของโครงการ Changi Business Park ที่เน้นที่ High Tech แล้วก็การเงินการธนาคารข้ามชาติ Financial Tech นะครับ ก็ยังเป็นธุรกิจที่ไม่ได้ต้องการพื้นที่ขนาดใหญ่มากนัก และก็ไม่ได้ต้องการพื้นที่มากขนาดที่ Changi Business Park คาดการเอาไว้ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ แม้ว่าประเทศสิงคโปร์ซึ่งเป็นประเทศที่มักจะประสบความสำเร็จในการพัฒนาโครงการต่างๆอยู่เสมอ ก็ยังมีโครงการที่ launch ออกมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จเช่นกัน ประเทศไทยควรศึกษาเป็นบทเรียนเอาไว้เพื่อเราจะไม่ได้ผิดพลาดอย่างเขาอีกต่อไป วันนี้ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ